สวัสดีนะครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะครับวันนี้วิชาสุขศึกษาของเรานะครับมาเรียนรู้กันในเรื่อง การหลีกเลี่ยงนะครับและป้องกันพฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศนะครับโดยคุณครูสถาพรหลุนทองเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะครับ ในหัวข้อที่สามวันนี้นะครับก็คือการหลีกเลี่ยงนะครับและการป้องกันนะครับพฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศ การหลีกเลี่ยงนะครับและป้องกันจากการล่วงละเมิดทางเพศนะครับทำได้ดังนี้ หนึ่ง แต่งกายเป็นไงครับเรียบร้อยเหมาะสมกับกาลเทศะนะครับ สอง ถ้ามีใครมาจับหรือแตะต้องสัมผัสรูปไล้ตามตัวร่างกายของเรานะครับ เอ่อและเราเนี่ยไม่เต็มใจนะครับหรือไม่ชอบใจสามารถพูดดังๆออกมาอย่างเช่นนะครับอย่า ไม่ชอบ นะครับไม่ชอบแบบนี้ ไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้นะนะครับอันนั้นเขาเรียกว่าทักษะนะครับในการพูดนะครับเพื่อให้ บุคคลอื่นได้ยิน นะครับหรือเป็นทักษะในการปฏิเสธนั่นเองนะครับ สามนะครับไม่หลงเชื่อคำชักชวน หรือไม่รับสิ่งของจากคนที่เราไม่รู้จักนะครับและใช้คำพูดปฏิเสธอย่างสุภาพเช่น ไม่ไปค่ะ นะครับ ไม่ไปครับนะครับแล้วรีบเดินหนีจากไปบริเวณนั้นทันทีนะครับดังในภาพเห็นไหมครับ นั่นคือทักษะ ปฏิเสธนั่นเองครับ สี่นะครับไม่อ่านหนังสือหรือดูสื่อลามก และไม่อยู่กับเพื่อนหรือคนต่างเพศเป็นไงครับสองต่อสองในห้องหรือที่ลับตาคน นะครับห้าไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และไม่เสพสารเสพติด หกเคารพในสิทธินะครับเนื้อตัวร่างกายของผู้อื่นนะครับ ไม่ชักชวนหรือบังคับผู้อื่นนะครับให้ทำสิ่งที่เขาไม่ชอบนะครับไม่แตะต้องหรือสัมผัสเนื้อตัวร่างกายของผู้อื่นนะครับโดยที่เขาไม่ยินยอมนั่นเอง เดี๋ยวเราลองไปดูคลิปวิดีโอของครูกันนะครับ
กลับมาแล้วครับ สวัสดีครับคุณพ่อ เอ๊ะทำไมวันนี้คุณพ่อกลับเร็วจังอะครับ
แล้วไม่ดีเหรอลูก
ดีสิครับ จะได้เล่นต่อหุ่นยนต์กับเคนไง คุณพ่อดูข่าวอะไรเหรอครับ ดูจริงจังมากเลยอะ
ก็ดูข่าวเด็กผู้หญิงถูกรังแกนะสิ มีคนร้ายฉุดเด็กผู้หญิงคนหนึ่งขณะวิ่งเล่นอยู่ไม่ไกลจากแม่ของเขาที่ขายของอยู่ ปรากฏว่าโดนฉุดไปข่มขืน นี่ก็มาแจ้งความ แต่ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ น่าสงสารจริงๆเลยลูก
สมัยนี้ไว้ใจคนยากนะ เคน ห้ามเข้าใกล้คนแปลกหน้าเลยนะลูก ใครเอาอะไรมายื่นให้เราอย่าไปรับ ลูกอมขนมจากคนแปลกหน้าอันตรายมากๆเลย
อะไรเนี่ย มีข่าวเด็กผู้หญิงถูกข่มขืนทำร้ายร่างกายอีกแล้วเหรอเนี่ย นี่แถมจะเกิดขึ้นวันเว้นวันเลยนะเนี่ย
เห็นเขาว่าตอนนี้บุกไปตามโรงเรียนฉุดเด็กในที่ลับตาแต่ยังจับตัวไม่ได้เลยอ่ะเกิดขึ้นบ่อยมากเลยนะพ่อในช่วงนี้ในข่าวว่ามีกันเป็นแก๊งด้วยคอยหลอกลวงเด็กๆไม่เกินสิบสองปีไปล่วงละเมิดทางเพศโอ้ยอันตรายจังเลยนะพ่อ
อืม อืม
โอ้ย
โอ
โอ้
น่าก้ลัว
น่ากลัวอันตรายจัง
ต้องระวังแล้วล่ะ
นี่พวกเธอมาแถวนี้ต้องระวังกันหน่อยนะ
โอ้ ระวังให้ดีนะเนี่ย
เฮ้ยเป็นไงนาย
เอ๊ะเป็นไง
หืม
ได้
ได้ข้อมูลหรือเปล่า
เป็นไง
ได้เรื่องไหม
เฮ้ยของเราได้เมื่อคืนโหฉันไป
ทุกคนคงเห็นแผ่นติดประกาศเตือนคนแปลกหน้าแล้ว ช่วงนี้ถือว่าเป็นภัยคุกคามที่อันตรายมากๆ ใกล้ตัวเรามากขึ้น เวลานักเรียนจะไปไหนมาไหนก็ควรอยู่ใกล้ชิดคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองเสมอนะคะ อย่าหลงเชื่อคนแปลกหน้าที่ทำมาตีสนิทสนมชวนเราคุย เวลานักเรียนไปตามห้างสรรพสินค้า ถ้าผิดสังเกตว่าคนที่จะขึ้นไปกับเราด้วยนั้นมีท่าทีแปลกๆ ก็ห้ามขึ้นไปเด็ดขาดนะคะ เวลาเดินตามถนนในซอยเวลากลับบ้านก็เช่นกัน เงยหน้ามองรอบตัวเราด้วย อย่าก้มหน้าก้มตาเล่นเกม แต่ถ้าไปไหนแล้วหลงทางก็ให้รีบแจ้งตำรวจได้ทันทีนะคะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยหนูด้วยอ้า อ้าพี่มาช่วยแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะแกจะทำอะไรเด็กผู้หญิงคนนี้แกจะทำแล้วอย่างนี้ไม่ได้
เด็กตัวกระเปียกอย่างแกเนี่ยนะ จะสู้อะไรกับฉันได้
ฮ่าฉันจะเล่นงานแกส่งตำรวจเองเจ้าแบดกาย เอออ๋อ
อืม น้อยน้อยน้อยเจ้าเด็กนี่
เฮ้ยยะ เฮ้ยน้องไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม ไม่ต้องกลัวนะมีเคนฮีโร่อยู่ใครจะมารังแกเด็กผู้หญิงไม่ได้อย่างแน่นอน ขอบคุณมากค่ะพี่ ขอบคุณมากนะคะพี่เคนฮีโร่เคนฮีโร่ยินดีปกป้องทุกคนเองเฮ้ย
อืม
บ้า เอ้ย
ไงจ๊ะเคน เมื่อกี้ไม่ได้ฟังครูเลยสินะ แล้วนี่ทำท่าอะไร แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนเหรอคะ
เอ้ย
เอาละเมื่อกี้เพื่อนๆเขาได้ฟังวิธีการป้องกันตัวเองจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศ และการขอความช่วยเหลือไปแล้ว เว้นแต่เคน วันนี้กลับไปบ้าน ไปหาข้อมูลเขียนส่งครูพรุ่งนี้เป็นการบ้านด้วยนะ จะถามเพื่อนๆก็ได้นะ
ได้ครับ นี่นี่เคน เธอไม่ต้องกังวลไปหรอกนะมีความลับพิเศษอยู่ในหนังสือวิชาสุขศึกษาไม่ใช่หรอ ทุกเรื่องเพศศึกษามีคำตอบพี่ที่อยู่ในหนังสือเขาบอกฉันมา ไหนมาดูสิทำเองก็ได้ไม่เห็นจะยากเลยโอ้ยง่วงนอนละนอนดีกว่า
ไหนไหนขอดูหน่อยสิว่าหนูเคนทำการบ้านตอบถูกหรือเปล่า การป้องกันตนเองจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศ หนึ่ง แต่งกายสุภาพไม่ล่อแหลมนุ่งสั้น คอเว้าหรือโป๊ สอง ไม่หลงเชื่อคนแปลกหน้าที่มาชักชวนง่ายๆ สาม อย่าอยู่ตามลำพังกับคนแปลกหน้าหรือคนอื่นที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัว สี่ อย่าเดินทางหรือเล่นในที่เปลี่ยวตามลำพัง ห้า อย่ารับอาหารหรือเครื่องดื่มจากคนแปลกหน้า หก เมื่อมีสิ่งผิดปกติ เช่น มีเพื่อนบ้านที่ไม่รู้จักสนิทสนม เดินตรงเข้ามาจับแขน จับไหล่ โดยไม่ทันตั้งตัว หรือมาหาที่บ้าน และขอเข้าไปในบ้าน ในวันที่พ่อแม่ไม่อยู่ หรือมีคนแปลกหน้าบอกว่าจะมารับเรากลับบ้าน อ้างว่าพ่อแม่ให้มารับแทนเพราะติดประชุม ต้องรีบบอกพ่อแม่ คุณครู หรือคนที่เราไว้ใจ หรือตะโกนขอความช่วยเหลือ หรือโทร หนึ่งเก้าหนึ่ง แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเร็วที่สุด เก่งมากเคน เธอเริ่มเข้าใจเรื่องพวกนี้มากขึ้นแล้ว <laughs> แล้วสิ่งสำคัญนะจ๊ะน้องๆ คือความไม่ประมาท เพราะอันตรายย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน ที่โรงเรียน หรือที่ไหนก็ตาม ดังนั้นจำกันไว้ให้ดี ปลอดภัยไว้ก่อน กันไว้ดีกว่าแก้ ย่อมเป็นข้อเตือนใจที่สำคัญและมีค่ามากที่สุดครับ อ๋อ แล้วอย่าคิดนะครับ ว่าเรื่องเลวร้ายมันจะไม่เกิดขึ้นกับเราหรอก มีเด็กจำนวนมากถูกคนร้ายลวนลาม หรือทำอันตรายมาแล้วนับไม่ถ้วน ดังนั้นจงใช้ความฉลาดของน้องๆ พาตัวเองให้รอดพ้นจากอันตรายต่างๆ รวมถึงความปลอดภัยจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วยนะครับ บ๊ายบาย
เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนสำหรับการเรียนในวันนี้ นะครับ ก็เช่นเคยเนาะ แต่ก็หลายอาทิตย์แล้วนะครับที่เราไม่มีงานนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ครูก็ ยังเข้าใจในตัวนักเรียนอยู่นะครับ ก็ภาระงานของครูก็เช่นเคยนะครับ แค่ให้นักเรียนถ่ายรูปการเรียนของครูนะครับ แล้วก็ส่งลงไปใต้คลิปการเรียนการสอนนะครับ ถ่ายรูปนะครับ และอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ บางทีเนี่ยครูไม่ทราบนะครับ แล้วก็มีคนเนี่ยเอา รูปของตัวเองเนี่ยชิ้นงานของตัวเองไปส่งผิดห้องอย่างเงี้ยครูก็ไม่ทราบนะครับ บางทีไม่เขียนชื่อเลยส่งแต่ชิ้นงานนะครับ ก็ฝากนักเรียนไว้นะครับ ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะครับ เขียนให้เรียบร้อยนะครับ เพื่องานของเราจะได้ไม่หายนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูเองก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ